เพราะสุดท้ายแล้ววิธีการนี้เท่านั้นที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศ สามารถลืมตาอ้าปากได้จริง สามารถที่จะเติบโตและได้รับดอกผลของการพัฒนาจากประเทศนี้ได้อย่างยั่งยืน ต่อกันที่คำถามที่สามคำถามที่พบบ่อย นโยบายพรรคก้าวไกลเนี่ยดีหมดทุกเรื่องเลยนะ แต่ขอไม่แตะเรื่องนั้นได้ไหมอ่ะไม่แตะเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะ ก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะคะว่าแนวทางที่พวกเราทำงาน เราไม่ได้ออกแบบนโยบายมาเพื่อที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งเดียว แต่เราออกแบบนโยบายมาเพื่อที่จะปักธงความคิดที่ก้าวหน้าเพื่อบอกว่าประเทศนี้มันก้าวหน้าไปไกลกว่านี้ได้ พอเศรษฐกิจวิ่งฝืดเครื่องจักรเดินฝืดก็หยอดน้ำมันกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นมันเข้าไป แล้วก็ให้ไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยให้ จี ดี พี มันเพิ่มขึ้นแล้วก็เก็บภาษีเพิ่มขึ้น แต่ไม่เคยจะจัดการกับทุนผูกขาดกับการแข่งขันการค้าที่ไม่เป็นธรรมของประเทศนี้เลย แล้วแบบนี้ปากท้องจะดีอย่างยั่งยืนได้ยังไง นอกจากนี้ ไหนๆก็พูดเรื่องปากท้องกันมาเป็นสิบปีเป็นยี่สิบปีเป็นสามสิบปีทำไมยังไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนประเทศนี้เริ่มนับหนึ่งระบบรัฐสวัสดิการ ทำไมพูดเรื่อง เอส เอ็ม อี มาเป็นสิบ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปีแต่ทำไมไม่เคยจริงจังกับการทลายทุนผูกขาดให้กับพี่น้อง เอส เอ็ม อี โอ๊ย โอ้ โอเค พวกคุณมันสุดยอดมากเลยว่ะ เป็นแม่แล้วใช่ไหม ตอนนี้เป็นตัวให้นมบุตรไปซะแล้ว สวัสดีประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ เพิ่งจะกลับมาจากคาราวานเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดินทางจากตะวันออกสุดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ไปจนถึงอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรี แวะเรียไล่ปลายลายทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆในฐานะรองหัวหน้าพรรคฝ่ายนโยบาย ก็มักจะมีคำถามที่พบบ่อย ที่มักจะเข้ามาถามกันมากเหลือเกินว่านโยบายพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังสักสี่คำถาม คำถามที่หนึ่ง นโยบายพรรคก้าวไกลเนี่ยทำไมมันยากขนาดนี้ ขอเอาแบบที่มันปังๆอ่ะมีหรือเปล่าทำไมไม่มีเอาแบบที่แบบออกมาทีนึงฮือฮากันทั้งหมดเลยทำไมมันถึงไม่มี เขาถามมาแบบนี้ ดิฉันก็ต้องบอกว่า กระบวนการการทำนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันละเอียดละออมันประณีตบรรจงเราทำกันมาเป็นปีๆมีทั้งหมดสามกระบวนการ รับฟังปัญหา พัฒนานโยบายและเอาไปทดสอบกับผู้ที่มีปัญหาจริง กระบวนการของการรับฟังปัญหาเราเดินทางรับฟังปัญหาจากเหนือจรดใต้จากตะวันออกสุดตะวันตกรับฟังปัญหาจากทุกพื้นที่ในประเทศจากทุกกลุ่มอาชีพจากทุกๆประเด็นที่มีความหลากหลาย รวบรวมมาโดยคณะทีมทีมงานจังหวัด ผู้สมัครสสทีมสสและ Think Forward Center ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วย จากนั้นก็นำมาพัฒนาเป็นนโยบาย เอ เค เอ นักรบห้องแอร์ นักรบห้องแอร์ก็ประกอบไปด้วยหลายทีมมีทีมนโยบายของพรรคก้าวไกล มีทีม Think Forward Center ซึ่งน่าจะอยู่ที่สนามฟุตบอล และมีทีมนโยบายเล็กๆน้อยๆอีกเยอะแยะมากมายที่พัฒนานโยบายออกแบบนโยบายอย่างประณีตบรรจงมาให้พวกเราและพยายามวิเคราะห์ถึงสาเหตุต้นตอของปัญหาเพื่อให้แน่ใจว่าเรามาถูกทางมีคนที่คอยพิจารณารีวิวทบทวนว่ามีกฎหมายตัวใดบ้างที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหากฎระเบียบอะไรบ้างมีพรบไหนต้องร่างใหม่พรบใหม่พรบไหนต้องแก้ไขนักพัฒนานโยบายพวกนี้ทำงานกันหนักมากขอเสียงปรบมือให้พวกเขาหน่อย แต่นั่นยังไม่จบหลังจากพัฒนานโยบายแล้วก็เอานโยบายลงไปเทสที่พื้นที่เอาไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญเอาไปสอบถามผู้ที่ต้องใช้งานจริงว่ามันใช้ได้จริงไหมว่ามันถูกต้องถูกทางแล้วหรือยังแล้วก็เอากลับมาพัฒนานโยบายใหม่แบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆคนที่เอานโยบายลงไปทดสอบนั่นก็คืออาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิด Think Forward Center นี่ไงมันเป็นแบบนี้ที่เราพยายามที่จะหาทางออกให้กับประเทศนี้ ที่ไม่ใช่แค่นโยบายปะผุไม่ใช่นโยบายปิดรูรั่วทีละเล็กทีละน้อยที่มันจะแก้ปัญหาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะถ้าเราแก้ปัญหาที่ต้นตอที่โครงสร้างได้จะยุติปัญหาได้ไปชั่วโคตร มันก็เลยอาจจะยากและซับซ้อนจนพริษฐ์วัชรศิลป์ ผู้จัดการแคมเปญนโยบายนะ Policy Campaign Manager ของดิฉันต้องปวดหัวแล้วบอกว่าทำไมมันยากขนาดนี้ครับพี่เอาขอโทษไอติมกันหน่อย แต่ว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถของเหล่าหัวคะแนนธรรมชาติที่จะทำความเข้าใจกับนโยบายทั้งสามร้อยนโยบายของพรรคก้าวไกลแล้วช่วยบอกต่อประชาสัมพันธ์ทำซ้ำจนตอนนี้คนทั้งประเทศเข้าใจกันหมดแล้ว ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจที่เราทำมันยากขนาดนี้เพราะไม่อยากที่จะลดทอนด้อยค่าปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต้องพยายามสื่อสารในเรื่องยากๆให้คนเข้าใจว่านี่คือการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอและจะยุติยุติปัญหาไปได้ตลอดกาล คำถามต่อมาที่พบบ่อย ซึ่งก็งงมากว่าทำไมนะเขาถึงไม่เข้าใจเราสักที ทำไมพรรคก้าวไกลไม่มีนโยบายปากท้อง ทำไมไม่ทำเรื่องปากท้องทำแต่เรื่องการเมืองเอาไหนตอบเขาดิว่ามีไหมนโยบายปากท้อง ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ นโยบายปากท้องที่พรรคการเมืองอื่นๆนำเสนอ มีอยู่สองแนว จะมีแนวทำแล้วทำอยู่ทำต่อ และแนวที่สองคือเคยทำมาแล้วขอทำอีก เพราะเราก็ต้องบอกว่าแนวทางในอดีตทั้งสองแนวทางมันไม่ช่วยแก้ปัญหามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนส่วนใหญ่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้เพราะฉะนั้นก้าวไกลขอทำใหม่ แนวทางในอดีตที่ผ่านๆมา มองประชาชนไม่ใช่แค่เป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจ แต่มองประชาชนเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆในเครื่องจักรของเศรษฐกิจ พอเศรษฐกิจวิ่งฝืดเครื่องจักรเดินฝืดก็หยอดน้ำมันกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นมันเข้าไป แล้วก็ให้ไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยให้ จี ดี พี มันเพิ่มขึ้นแล้วก็เก็บภาษีเพิ่มขึ้น แต่ไม่เคยจะจัดการกับทุนผูกขาดกับการแข่งขันการค้าที่ไม่เป็นธรรมของประเทศนี้เลย แล้วแบบนี้ปากท้องจะดีอย่างยั่งยืนได้ยังไง นอกจากนี้ ไหนๆก็พูดเรื่องปากท้องกันมาเป็นสิบปีเป็นยี่สิบปีเป็นสามสิบปีทำไมยังไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนประเทศนี้เริ่มนับหนึ่งระบบรัฐสวัสดิการ ทำไมพูดเรื่อง เอส เอ็ม อี มาเป็นสิบ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปีแต่ทำไมไม่เคยจริงจังกับการทลายทุนผูกขาดให้กับพี่น้อง เอส เอ็ม อี พรรคก้าวไกลเลยต้องขอทำใหม่ปากท้องที่ดีต้องเริ่มนับหนึ่งที่รัฐสวัสดิการ ที่จะช่วยลดภาระให้คนทำงานไม่ต้องแบกภาระที่จะส่งเงินไปให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่าไม่ต้องไม่ต้องต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อเลี้ยงดูลูก พรรคก้าวไกลเรายืนยันว่าปากท้องที่ดี การเติบโตทางเศรษฐกิจและการแก้ความเหลื่อมล้ำมันทำพร้อมๆกันได้ไม่ต้องทำทีละอย่างให้เค้กโตขึ้นพร้อมๆไปกับการที่เราเขียนกฎกติกาว่าเราจะแบ่งเค้กยังไงพอเค้กมันโตมันจะได้โตอย่างทั่วๆถึงกันไม่ใช่รวยกระจุกจนกระจาย พรรคก้าวไกลเราพูดถึงปากท้องที่มีคนเป็นศูนย์กลางต้องสร้างงานที่ดีต้องซ่อมประเทศนี้ไปพร้อมๆกันสร้างงานจากบริการสาธารณะที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ไฟมิเตอร์น้ำรถเมล์ไฟฟ้าทุกจังหวัดเรื่องพวกนี้ทำให้เกิดงานที่ดีในต่างจังหวัดเกิดขึ้นได้แน่นอน เพราะสุดท้ายแล้ววิธีการนี้เท่านั้นที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศสามารถลืมตาอ้าปากได้จริงสามารถที่จะเติบโตและได้รับดอกผลของการพัฒนาจากประเทศนี้ได้อย่างยั่งยืน ต่อกันที่คำถามที่สามคำถามที่พบบ่อย นโยบายพรรคก้าวไกลเนี่ยดีหมดทุกเรื่องเลยนะแต่ขอไม่แตะเรื่องนั้นได้ไหมอ่ะไม่แตะเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะ ก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะคะว่าแนวทางที่พวกเราทำงาน เราไม่ได้ออกแบบนโยบายมาเพื่อที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งเดียว แต่เราออกแบบนโยบายมาเพื่อที่จะปักธงความคิดที่ก้าวหน้าเพื่อบอกว่าประเทศนี้มันก้าวหน้าไปไกลกว่านี้ได้ และแม้ว่าหลายๆนโยบายจะสุ่มเสี่ยงทำให้คะแนนเสียงเราลดลงในระยะสั้นจะทำให้เราต้องเกิดได้รับถูกการต่อต้านบ้างในบางครั้งบางคราวในบางช่วงเวลาแต่นั่นก็คือว่าเราก็บอกกับตัวเองว่าเรายังทำงานไม่หนักพอเรายังทำงานทางความคิดเพื่อเปลี่ยนใจคนไม่ได้หนักพอเราต้องทำงานหนักกว่านี้เพื่อให้ประชาชนเห็นด้วยกับเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราต้องทำงานความคิดของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเมื่อไหร่ที่ประชาชนเอากับเราด้วยนั่นคือชัยชนะของพรรคก้าวไกล ก็ต้องบอกว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนหรอกที่ไม่อยากได้คะแนนนิยมพรรคก้าวไกลเราก็อยากได้คะแนนนิยมพรรคก้าวไกลเราก็อยากจะมีชัยชนะในการเลือกตั้งเหมือนเหมือนกันแต่เราไม่ได้หิวโหยอำนาจรัฐขนาดนั้นที่จะไม่ยอมกล้าทำเรื่องที่เสี่ยงๆที่จะไม่ยอมทำเรื่องที่ยากๆให้มันเกิดขึ้นในประเทศนี้เพียงเพราะว่ากลัวว่าจะแพ้เลือกตั้ง นี่เราไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่เพียงอย่างเดียว ทุกๆเรื่องทุกๆนโยบายก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลต่างก็เคยถูกปรามาสต่างก็เคยถูกต่อต้านและดูถูกดูแคลนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐสวัสดิการที่เราก็ต้องยืนยันว่าเราต้องปฏิรูปภาษีไปพร้อมๆกันแล้วพรรคการเมืองบ้าที่ไหนมันจะพูดเรื่องขึ้นภาษีในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง เรื่องกระจายอำนาจที่เราอยากได้แบบบิ๊กแบงให้ทุกจังหวัดเลือกตั้งผู้ว่าได้มีแต่คนบอกว่าประเทศนี้มันยังไม่พร้อมกระจายอำนาจให้เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดเหมือนเอาไม้ขีดไฟไปให้เด็กป สาม ดูมันพูด เราได้ยินเสียงต่อต้านมาโดยตลอดแต่ว่าเราก็ยังคงมุ่งมั่นทำงานหนักทำงานทางความคิดนโยบายหาเสียงทำได้แค่สี่ปีครั้งแต่การรณรงค์ทำงานทางความคิดของพรรคก้าวไกลเราทำได้ตลอดเวลาทำได้ตลอดสี่ปีไม่เสียแรงที่วันนี้แม้หลายๆนโยบายจะไม่ชนะในสภาแต่วันนี้เราปักธงทางความคิดสำเร็จแล้วใช่ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เป็นทหารระบบสมัครใจไม่ว่าจะเป็นรพรบสุราก้าวหน้าเปิดเสรีให้คนเล็กคนน้อยได้มีโอกาสทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นพรบสมรสเท่าเทียมที่เปิดโอกาสให้ใครไม่ว่าเพศไหนก็มีความรักและสร้างครอบครัวได้ วันนี้เราปักธงทางความคิดให้กับประชาชนสำเร็จแล้ว สิ่งที่ตามมานั่นก็คือพรรคก้าวไกลเราถือธงนำให้พรรคอื่นๆต้องมาพูดตามเราใช่ไม่ใช่ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะพูดตามเราแต่ประชาชนเขาดูออกว่าใครเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องนี้มากที่สุดใช่ไม่ใช่ และถึงจะมีพรรคไหนที่บอกว่าพูดมาก่อนพูดมาแล้วพูดมาหมดแล้วแต่ว่าก็ไม่เคยสู้ไปจนสุดทางเหมือนที่พรรคก้าวไกลทำใช่ไม่ใช่ วันนี้เราจึงได้เห็นปรากฏการณ์ที่เป็นการรวมกันของหัวคะแนนธรรมชาติที่เราเชื่อในเรื่องเดียวกันมีอุดมการณ์ในแบบเดียวกันที่มีความฝันในเรื่องเดียวกันที่ช่วยกันผลิตต่อบอกต่อนโยบายต่างๆที่มีความก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลกระจายเผยแพร่มันไปให้ได้ไกลที่สุด และก็มาถึง คำถามสุดท้าย อันนี้เป็นคำถามที่สุดยอดเพราะบ่อยมากว่ามีทำไมตั้งสามร้อยนโยบายมันเยอะไปไหม ทำตั้งสามร้อยนโยบายแบบนี้ คิดว่าจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเหรอถึงทำเสนอนโยบายเยอะขนาดนี้ สามเดือนก่อนคนก็คงคิดว่าเราฝันไปว่าจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่มาวันนี้พรรคไหนนะที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ใครนะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วสามร้อยนโยบายมันจะพอไหมล่ะทีนี้ มันไม่พอแล้วเพราะว่ายี่สิบกระทรวงเจ็ดร้อยกว่าหน่วยงานต้องการนโยบายให้ข้าราชการได้ทำการศึกษาเพราะเมื่อไหร่เป็นรัฐบาลก้าวไกลเราจะดำเนินนโยบายทั้งสามร้อยนโยบายทันที ดิฉันอยากที่จะพูดคำคมกับเขาบ้างปกติมีแต่ตัวเลข แล้วก็ไปเจอโขดโขดหนึ่งเมื่อวานเพิ่งดู The Power Game ของพี่สรกลอดุลยานนท์ เขาบอกว่า สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้ว ฝากถึงผู้มีอำนาจถ้าวันนี้คุณยังคิดจะตั้งกำแพงเพื่อขวางความเปลี่ยนแปลงขวางสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจุดจบของกำแพงมันจะเป็นยังไง ดังนั้นจงเป็นกันหังกังหันลมที่จะโอบรับสายลมแห่งการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนี้แล้วแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแปลเปลี่ยนไปเป็นประโยชน์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกมากมายอย่าท้าทายสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยกำแพงเพราะคำตอบสุดท้ายคือก้าวไกลทั้งแผ่นดิน ขอบคุณค่ะ